Dan hari ni adik kakak tetamu di dale pusinge pertamo, biaso gi kepado pusinge akhir. Hari ni adik kakak, ruange tetamu kito di dale kedai kopi kito ni telah jemputnyo, iaitu Puan Tasana เจริญวัย di atas jawatannya นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ketua ataupun หัวหน้ากลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพสตรีและเด็กปฐมวัย ศูนย์อนามัย yang ke-12 YALA, adik kakak, กรมอนามัย Jabatan Kesihatan, nak mari bual, nak mari berkecek caro ha kirim perut. Sekare lo ni, Kak Lah minta panggil Ek deh. Duduk bersama dengan kita dah. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรแหละ Perbualan Berita di Kedai Kopi ก็คือเหมือนกับว่าเรามานั่งโม้เนาะ แต่ที่จริงแล้วการคุย การโม้ การคุยในที่นี่ นั่นก็คือการที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยนะคะ แอะขา นั่นก็คือความสำคัญของการฝากครรภ์ โอ้ แม่ลูกห้าแล้ว ฝากครรภ์มาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าหมดยุคของการตั้งครรภ์แล้วนะ <laughs> เลยวัยแล้ว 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 เดี๋ยววันนี้เราคุยในเรื่องของความสำคัญของการฝากครรภ์ดีกว่า ค่ะ ว่ามีความสำคัญยังไงแอะ
ค่ะ ในเรื่องของการฝากครรภ์นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่ามีความสำคัญมากๆ ค่ะ เพราะว่าการฝากครรภ์เนี่ยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการสร้างชีวิตน้อยๆ ขึ้นมานะคะ ทีนี้ในเรื่องของการฝากครรภ์ค่ะ การเข้าถึงการฝากครรภ์ได้เร็วค่ะ ก็จะทำให้เรื่องของการ เราดูว่าเรามีภาวะแทรกซ้อนนะคะ เรามีโรคอะไรที่ซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะคัดกรองนะคะ ในส่วนของการดูแลทั้งแม่และก็ลูกให้คลอดปลอดภัยแข็งแรงนะคะ ฉะนั้นการฝากครรภ์เร็ว มาฝากได้เร็วนะคะ จะยิ่งดีมากๆ เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ท้องโตนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ท้องไม่เห็นหรอก
<laughs> ไม่ต้องรอให้ท้องโตค่ะ เพราะจริงๆ อ่ะ 12 สัปดาห์แรกเนี่ยเป็นเวลาทองของเด็ก
12 สัปดาห์นี่ประมาณเดือน
3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนแรกเลยค่ะ เป็นเวลาทอง เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เด็กเนี่ยค่ะมีการฟอร์มตัวตั้งแต่เซลล์นะคะ แล้วก็พูดง่ายๆ ว่าเด็กเนี่ยค่ะ แขนขาอวัยวะต่างๆ จะสร้างครบ 32 ที่พ่อแม่อยากให้ลูกคลอดออกมาครบ 32 ก็จะเป็นช่วง 3 เดือนนี้ละค่ะนะคะ ฉะนั้นการฝากท้องเร็ว ยิ่งตอนนี้ค่ะ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีนโยบายเรื่องของการส่งเสริมการมีบุตรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ประชากรของเราเนี่ยเกิดน้อยลงเรื่อยๆ
เรามีแต่ผู้สูงวัยใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ฐานของเราเป็นผู้สูงอายุ แล้วใครจะดูแลผู้สูงอายุในวันข้างหน้าคะ
นั่นน่ะสิ
นะคะ งั้นตอนนี้ทุกโรงพยาบาลเลยค่ะ มีคลินิกส่งเสริมการมีบุตรด้วยค่ะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปถึงระบบบริการนะคะ เตรียมตัวนะคะ ตั้งแต่ เตรียมความพร้อมเรียกง่ายๆนะคะตั้งแต่ที่เราอยากจะมีลูก
ค่ะ เอาแต่งงานมีครอบครัวตัดสินใจว่าไม่ใช่เป็นแฟนกันนะแต่งงานแล้วแล้วพ่ร้อมที่จะมีบุตรแล้ว
ใช ใช่ ค่ะนะคะก็สามารถเข้าสู่คลินิกส่งเสริมการมีบุตรได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ปัญหาที่พบเจอถ้าพูดถึงในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ย
อา ค่ะ
มีอะไรบ้างคะปัญหาในเรื่องของการฝากครรภ์เนี่ยค่ะ
ปัญหาในเรื่องของการฝากครรภ์นะคะถ้าเป็นพื้นที่ของเราในส่วนของโดยเฉพาะในส่วนของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะคะก็เรียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการมาฝากครรภ์ช้าไม่ได้ฝากครรภ์แล้วเรายังอยู่ติดกับชายขอบนะคะที่ติดกับประเทศมาเลเซียก็จะทำให้
อืม ค่ะ อืม
แรงงานของเราค่ะกลุ่มหนึ่งที่เป็นคุณแม่เนี่ยค่ะอยู่ที่ประเทศมาเลเซียด้วยฉะนั้นบางทีฝากท้องนะคะ
อือๆๆๆ อือๆ
ที่มาเลก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะคะก็ทำให้คุณแม่เนี่ยไม่ได้ฝากท้องบ้างล่ะมาฝากครั้งหนึ่งหายไปกลับมาอีกทีก็คือคลอดเลยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะมันเป็นความเสี่ยงมากๆเลยค่ะ
อืม อืมๆ ค่ะ
เพราะว่าคลอดกลับมาคลอดเนี่ยบางทีมาด้วยโรคที่ซ่อนอยู่อย่างเช่นความดันสูงค่ะเขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่าเขาความดันสูง
ค่ะ อืม อืม เพราะไม่ได้ไปตรวจไงคะ
อาใช่เลยค่ะกะละก็คือไม่ได้ไปตรวจนะคะพอมาอีกทีก็คือมีภาวะแทรกซ้อนด้านความดันสู้งนะคะ
อืม ค่ะ โอ ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้อันตรายมากๆนะคะเป็นอันตรายทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีโอกาส
ค่ะ
ความเสี่ยงสูงมากที่จะเสียชีวิตขณะที่คลอดหรือหลังคลอดตอนนี้เราพบหลาย
อืม อืม
แอเองต้องบอกนะคะว่าแอดูแลในส่วนของงานป้องกันและก็ลดอัตราการเสียชีวิตของมารดาในเขต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
12 นะคะ
อือๆๆ
ในเคสที่เป็นความดันสูงเนี่ย คลอดออกมาปลอดภัยเลยค่ะ
เออ
แต่มาเสียชีวิตหลังคลอดก็มีค่ะเพราะว่าขณะที่คลอดเนี่ย ระยะที่ตอนท้องก็ความดันสูงแล้วพอตอนคลอดอีกแล้วพอหลังคลอดมันมีเส้นเลือดแตกอยู่ในสมองเล็กๆแต่มันมาแสดงอาการตอนที่หลังคลอด
ค่ะ ค่ะ โอ้ เออ
นะคะ ไม่ขออนุญาตแบบเล่านิดหนึ่งมันมีอยู่เคสหนึ่งเลยค่ะ
ๆได้ๆๆ อืมๆ
คุณแม่นั่งให้นมอยู่ค่ะกะละ
อือๆๆๆ
แล้วคุณแม่
อันนี้หลังคลอดแล้วนะ
หลังคลอดไป30วันแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณแม่นั่งให้นมอยู่นั่งๆนะคะคุณแม่ก็ชักกระตุกแล้วก็
เออ
หมดสติไปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วนำส่งโรงพยาบาลไม่ทันคุณแม่เสียชีวิตค่ะ
โอ้
พอมา ดูที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีการตรวจสแกนนะคะในส่วนของสมองก็มีเลือดออก
ค่ะ อือๆๆ
ในหลอดเลือดที่สมองค่ะ
นี่คุณแม่อายุประมาณเท่าไรแล้ว
คุณแม่ท้องแรกเลยค่ะ
โอ้
แล้วดูสิคะใครจะเป็นคนเลี้ยงลูกน้อยของเรา
อืม อื
นะคะก็จะเป็นครอบครัวปู่ย่าตายายแล้วก็สามีตรงนี้ค่ะ
มๆๆ อื มๆๆๆๆ
เนาะงั้น
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเฝ้าระวังได้จริงๆแล้วคือคนเราพอถึงเวลาถึงคราวเราก็หลีกหนีไม่พ้นในเรื่องขอ่งการเสียชีวิตมันก็เป็นสัจธรรมของมนุษย์เราอยู่แล้วแต่
ป้องกันได้ ใช ค่ะ อา
เราสามารถที่จะป้องกันได้อันนั้นน่ะต่างหากเราอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งแต่การดูแลโดยเฉพาะการดูแลครรภ์มารดาท้องแรก
อา ใช่ค่ะ อา
ที่เราไม่ได้มีประสบการณ์หรือต่อให้มีประสบการณ์แล้วก็ตามแต่เราก็ต้องตระหนักในเรื่องของการฝากครรภ์เพราะจะได้อยู่ใกล้ชิดหมอใช่ค่ะ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
งั้นฝากให้เร็วนะคะมาทันทีที่รู้ว่าท้องได้เลยจะดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือ 3 เดือนนี้รีบมาเลยแต่จริงๆก่อนหน้านั้นก็ดีนะ
ใช่ค่ะ ใช่ถ้าเข้าตั้งแต่ตอนที่ ตั้งใจอยากจะมีลูก <laughs>
ตื่นเต้นไงเอ๊ะตื่นเต้น ตรวจที่ว่าตื่นเต้นพอตื่นเต้นเสร็จปุ๊บฉันต้องรีบไปฝาก
เออใช่ ใช่ยิ่งถ้าท้องแรกนะคะโอ้ต้องรีบไปเลยค่ะ
<laughs> โอ๊ย ยุคโซเชียลได้ไงประกาศให้โลกรู้ไปเลย
ถูกค่ะ
<laughs>
ตั้งแต่ที่ตรวจครรภ์เลยนะคะ <chuckles>
โอ้ยตรวจกันเลยปุ๊บรีบไปฝากเลยเอารีบฝากเร็วมันก็ยิ่งดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนในการฝากพอขั้นตอนในการฝากกันนิดนึงเราคุยในเรื่องนี้
อา ค่ะการเข้าถึงระบบการฝากครรภ์ต้องบอกนะคะว่าประเทศไทยของเรานะคะสนับสนุนในส่วนของนโยบายสิทธิประโยชน์นะคะฝากครรภ์ทุกที่
ค่ะ ว่า อืม ค่ะ
ฟรีทุกสิทธิ์นะคะงั้นนะคะไม่ว่าจะฝากที่หน่วยบริการไหนนะคะโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของ เรียกว่า สถานีอนามัยหรือรพสต
อารพสต
นะคะก็สามารถที่จะฝากได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของ30บาทก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนนี้เองค่ะตอนที่เราเข้าไปฝากครรภ์เนี่ยค่ะก็จะมีการคัดกรองโดยการที่ตรวจสุขภาพนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเจาะเลือดนะคะเพื่อที่จะดูทั้งในส่วนของภาวะซีดนะคะดูเรื่องของโรคทาลัสซีเมียนะคะแล้วก็ในส่วนของการคัดกรองโรคติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นซิฟิลิส
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หนูจะบอกว่าตอนนี้ค่ะประเทศไทยพบเรื่องของการติดเชื้อซิฟิลิสเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นแล้วก็ซิฟิลิสเนี่ยต้องรักษาก่อนเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม อ๋อ
เวลาคลอดเนี่ยค่ะเชื้อซิฟิลิสจะส่งไปทางลูกได้ค่ะ
โอ้ต่อไปต้องมาคุยเรื่องนี้อีกอา
ใช่แล้วก็ยังมีเรื่องของ HIV นะคะซึ่ง HIV เนี่ยถึงคุณแม่จะติดเชื้อนะคะแต่สามารถป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ่ายทอดสู่ลูกได้หรือลดอัตราการถ่ายทอดเชื้อจากลูกได้
อืม ค่ะ
นะคะงั้นตรงนี้คุณแม่ก็ต้องรีบได้รับยาทั้งขณะที่ท้องแล้วก็ขณะที่คลอดนะคะแล้วลูกก็มีโอกาสที่จะแล้วลูกหลังคลอดเนี่ย6 เดือนก็จะต้องได้รับยาแล้วลูกมีโอืกาสที่จะไม่ติดเชื้อได้นะคะกะละ
ค่ะ อืม ค่ะ อ ม ก็คือโอ
อา
้
นะคะอันนี้แล้วรวมถึงการฝากครรภ์เนี่ยค่ะจะบอกว่ามันก็มีการตรวจที่แตกต่างกันไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะฉะนั้นบริการตรงนี้ค่ะคุณแม่ต้องได้รับ
ค่ะ
ตลอดการฝากครรภ์
อ๋อนี่
ถ้าเล่ากันง่ายๆค่ะ
อา
เหมือนเราจะออกเดินทางไปไหน
ค่ะ
นะคะถ้าเราเริ่มต้นการเดินทางด้วยการเติมน้ำมันด้วยการตรวจยางนะคะตลอดการเส้นทางที่เราไปเนี่ยก็จะปลอดภัย
อืม ก็จะพอ
ฉะนั้น เช่นเดียวกันเลยค่ะ ลูกน้อยของเราก็เป็นเหมือนผู้โดยสารตัวน้อยๆ
อืม ค่ะ
ที่ต้องการความปลอดภัยตลอดการตั้งครรภ์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ตลอดระยะครรภ์ก็คือ9เดือนที่อยู่ในท้องของเรา
ในท้องนะคะใช่ค่ะ
ผลเสียของการไม่ฝากครรภ์นี่มันยังไงบ้างคะแอะ
ผลเสียของการไม่ฝาก
ก็ ง่ายๆค่ะเอาง่ายๆถ้าว่าง่ายๆว่าโอ๊ยเดี๋ยวฉันค่อยไปฝากแล้วกันโอ้พุงยังไม่เห็นเลยมีนะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยก็จะแบบว่าเดี๋ยวค่อยเห็นพุงก็แล้วกันนี่ยังไม่เห็นพุงเลยค่อยไปฝากตอน7เดือนก็แล้วกันอะไรมากมาย
อา ค่ะ
ผลเสียของการที่เราไม่ไปฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆอืม
ผลเสียของการที่ทั้ง นะคะอย่างที่กะลาบอกก็คือผลเสียของการไม่มาฝากครรภ์หรือมาฝากครรภ์ช้าหรือแม้กระทั่งมาฝากครรภ์แต่ไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ อืมๆๆ
นะคะ ตรงนี้ก็คือเราจะค้นหาโรคที่อาจจะเกิดระยะตั้งครรภ์
ค่ะ อืมๆ
ตอนมาฝากท้องครั้งแรกอาจจะไม่เจอก็ได้ค่ะอย่างเช่นความดันเบาหวานนะคะอาจจะไม่เจอก็ได้
อาจจะไม่เจอค่ะ ค่ะ อะฮะ
ไทรอยด์นะคะ
ค่ะ อืม
แต่ตรงนี้ค่ะอาจจะเกิดขึ้นระยะที่
ค่ะ
ช่วงที่มาฝากท้อง
อ๋อ
นะคะฉะนั้นตรงนี้ค่ะอาการของโรคสามารถรุนแรงได้อย่างเช่นที่เรากลัวมากๆเลยค่ะเรื่องความดันโลหิตสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โอกาสที่จะเกิดภาวะมากขึ้นเป็นครรภ์เป็นพิษ
อืม ค่ะ อา
ครรภ์เป็นพิษนี่อันตรายมากๆเลยนะคะกะละต้องบอกว่าคุณแม่อาจจะชักได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่แค่คุณแม่และเด็กบางคนที่แบบว่าโอเค
และ อา
ครบกำหนดแล้ว
ค่ะ
ที่ออกมา
ตัว
เสียชีวิต
ตัวเล็กก็มีนะคะ
ค่ะ ที่เสียชีวิตก็ม
เสียชีวิตก็มีใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องของ
ี ค่ะ
เรียกว่าระยะตอนที่คุณแม่มีภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยโปรตีนหรือการเผาผลาญเรื่องของอินซูลินเรื่องของระบบต่างๆในร่างกายอะค่ะมันจะ
ค่ะ ค่ะ อาๆๆๆ
ค่อนข้างที่จะอันตราย
ค่ะ
ซึ่งจะส่งผลตั้งแต่ลูกตั้งแต่ยังอยู่ในท้องเลยค่ะแล้วก็รวมถึงหลังคลอดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งอันเนี้ยเรียกได้ว่าอันตรายมากๆเลยค่ะ
โอ้ถ้าเราไม่ฝากครรภ์แล้วก็ไม่ตรวจอย่างสม่ำเสมอเพราะไปๆมาๆบางทีแม่ตอนที่ตั้งครรภ์ใหม่ๆหรือว่าไปฝากครรภ์ใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของความดันเนาะแต่พอไปๆมาๆเกิดขึ้นแบบว่าในช่วงของอาจจะเป็นช่วง6เดือนหรือว่า 7เดือนแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันค่อยไปนู่นทีเดียวทีนี้ก็สายเกินแก้ไปเสียแล้ว
ใช่ อืม ใช่แต่อาจจะเกิดขึ้น ค่ะ อา อา ใช่ ค่ะ อา เบาหวานตอนนี้ก็เป็น
ค่ะอืม
trend เลยนะคะ
อ
อานะคะเป็น
ืม
trend ที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ
เออ
โอ้โฮแบบว่าพบเรื่องของน้ำตาลนะคะแล้วก็มีภาวะเบาหวานขณะที่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
สูงขึ้นเรื่อยๆเป็นอันดับหนึ่งในโรคแทรกซ้อนที่ตอนนี้เกิดขึ้นนะคะ
อร่อยไงคะ เบาหวานใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงตรงนี้ค่ะจริงๆคุณแม่ที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่การที่
อืมๆ
ควบคุมอาหารถ้าควบคุมอาหารแล้วระดับน้ำตาลยังไม่โอเค
ค่ะ อาๆๆๆ
ก็อาจจะมาต้องกินยาเป็นชนิดเม็ดถ้ากินชนิดเม็ดไม่โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นยาฉีดซึ่งต้องฉีดตลอดการตั้งครรภ์เลยนะคะ
ค่ะ อา
ยิ่งเจอเร็วก็ฉีดจนถึงคลอดนะคะ
อะฮะ
แล้วระหว่างนี้ค่ะอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับลูกก็จะเกิดขึ้นเพราะว่ามันจะส่งผลต่อภาวะรกเสื่อมบ้างล่ะ
ค่ะ อา
นะคะซึ่งลูกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตในท้องก็ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเราความเสี่ยงของการเข้าสู่ระบบการฝากครรภ์ช้า นะคะ แล้วก็ไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
มันก็จะส่งผลทั้งตัวลูก
อืม
แล้วก็ตัวคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นเราหวังค่ะว่าลูกเนี่ยจะคลอดออกมาแข็งแรงปลอดภัยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะลืมตาดูโลกนะคะฉะนั้นในเรื่องของการฝากครรภ์นะคะ
อืม
ไม่ใช่ภาระของคุณแม่นะคะแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อพอนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโรงเรียนอะไรโรงเรียนพ่อแม่อะไรอีกโอ้โฮยาวอีกคุยทีนี้เวลาไม่พอนี่คุยในเรื่องความสำคัญของการฝากครรภ์ก่อนดีกว่าในเรื่องของโรงเรียนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน
ค่ะ อา ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ อา
แล้วก็ในเรื่องของความสำคัญอื่นๆที่เกี่ยวกับแม่และเด็กเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนี่ยแล้วก็การเข้าถึงบริการ
ค่ะ
ในส่วนของสุขภาพเนี่ยก็ง่ายนิดเดียว30 บาท
ใช
รพสต
่
หรือจะมาที่
โรงพยาบาลชุมชนก็ได้นะคะโรงพยาบาลจังหวัดทีนี้ต้องแอบบอกนิดหนึ่งก่อนนะคะ
ได้ ค่ะ
เหมือนโรคต่างๆ ตอนนี้เราพบคุณแม่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีภาวะเรื่องของโรคทางอายุรกรรมนะคะ เพิ่มขึ้น
อืม
ยิ่งถ้าหัวใจเนี่ยค่ะ ฝากท้องที่ รพสต.นะคะ หรือสถานีอนามัยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเป็นโรคหัวใจ หรือมีภาวะโรคที่รุนแรง หรือ
ค่ะ
อันเนี้ยต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอ โดยเฉพาะสูติแพทย์ แล้วหมอสูติแพทย์ดูอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ต้องเป็นคุณหมอทางอายุรกรรม หรือมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ค่ะ
ฉะนั้นการคลอดจะไม่เหมาะสำหรับการคลอดที่โรงพยาบาลชุมชน
ค่ะ
ค่ะ ก็จะต้องไปคลอดโรงพยาบาลจังหวัด
อ๋อส่งตัวไปนู่น
ก็จะมีทีมคุณหมอหลากหลายในการดูเพื่อให้
อ๋อ
คุณแม่เนี่ยคลอดปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะคะ
เราอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอเราก็โล่งใจและก็สบายใจเพราะว่าบางทีในขณะที่คลอดเนี่ยมันก็มีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นมากมายบางคนว่าอะไรเกี่ยวกับโรคอะไรนะอูกีภาษาไทยจำไม่ได้แล้วอะไรเขาเรียกว่าอูที่แบบว่าออกไม่หมดนั่นอะไรนะเขาเรียก
ใช่ ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ อา อ๋อ บางทีตอนคลอดเนี่ยค่ะ
<chuckles> อาๆๆๆ
ก็มีเรื่องของภาวะรกค้าง ซึ่งอันเนี้ย
อารกค้าง อาๆ
จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ เรามีแบบคลอดนะคะกับ ท่านโต๊ะบิแด อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเนี่ยรกเกิดการลอกตัวไม่หมดนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เกิดภาวะรกค้าง
อือๆๆๆ
ซึ่งอันเนี้ยค่ะ จะต้องมาล้วงรกที่โรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ
ซึ่งคุณ ในส่วนเนี้ยค่ะ เป็นอะไรที่ต้องมีการดูแลแล้วจุดที่น่ากลัวมาก เมื่อก่อนเรา อันเนี้ยดูในเรื่องของแม่เสียชีวิตที่บอกกะลาไปใช่ไหมคะว่า
ค่ะๆ
สาเหตุการเสียชีวิตเมื่อก่อนตกเลือดเป็นอันดับ 1 เลยค่ะ
โอ้เนี่ยที่คนแก่เขาบอกที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าระวังนะอย่าเนี่ยไปชนเดี๋ยวตกเลือดนี่น่ากลัวนะ
ใช่ค่ะ
อืมภาวะตกเลือดหลังคลอดนะ
อันนี้ ซึ่งตอนนี้ค่ะ
อืมๆๆ
ระบบบริการของโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การเฝ้าระวังนะคะ ตั้งแต่เริ่มการคัดกรองตั้งแต่ตอนแม่มาฝากครรภ์ครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถควบคุมเรื่องของการตกเลือดได้
ค่ะ
นะคะ แต่อันนึงค่ะ นอกจากการที่เรามาฝากครรภ์แล้วต้องบอกนะคะว่า การได้รับอัลตราซาวด์
อือๆๆ
ก็จะเป็นจุดที่คุณพ่อคุณแม่จะชอบมากค่ะ เพราะจะได้เห็นหน้าลูกในท้องครั้งแรกนะคะ
อือฮึค่ะโอ
เป็นอะไรที่ตื่นเต้น
้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตั้งแต่แรกเห็นแล้วไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้ว <chuckles>
มากๆใช่ค่ะ นะคะแล้วก็อีกอันนึงค่ะ
เออ
ที่ขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
คุณแม่จะได้รับวิตามินเสริม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวโฟลิกหรือธาตุเหล็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งป้องกันนะคะ ในส่วนของ ภาวะตกเลือดนะคะ แล้วก็ลดภาวะซีดนะคะ
ค่ะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะช่วยให้คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนขณะที่ตั้งครรภ์และคลอด รวมถึงช่วงหลังคลอดด้วยค่ะ
นี่โอ้ยคุยกับแอร์แล้วรู้สึกว่า <tsk> เวลาเราไม่พอนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเรามีเรื่องมาคุยอีกในเรื่องแม่คุยเรื่องแม่นี่ไม่จบนะแอร์นะตั้ง่แต่ลูกอยู่ในท้องจนลูกออกมาแล้วมีอะไรเยอะแยะที่เราจะคุยในเรื่องของแม่และก็เด็กเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคุยในโอกาสต่อๆไปก็แล้วกันช่วงท้ายนี้นะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ
แอร์จ๋าแอร์มี <chuckles> ไม่ใช่ขายของแอร์มีอะไรอยากจะฝากกับคุณแม่บ้างไหมคะ
<laughs> ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะขายของนิดนึงนะคะ
<chuckles> อนุญาตเลยค่ะมันเรื่องดีๆเราอนุญาตเลยค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนนี้นะคะ ต้องบอกว่า ทางกรมอนามัยนะคะ ได้ พัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันก้าวย่างเพื่อสร้างลูกค่ะ
ค่ะ
เป็นแอปพลิเคชันดีๆที่ทางกรมอนามัยและบริษัทมหาหมอนะคะ ได้พัฒนาขึ้นมาค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ คุณแม่เนี่ยค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ เข้าสู่ระบบได้ง่ายๆมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะจะมีการส่งข้อความสั้นๆนะคะตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงลูกอายุ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
6 ขวบเลยนะคะ
โอ
ผ่านทาง
้
LINE Notify
ค่ะ
แต่มันมีจุดเน้นอย่างหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ในเหมาะสำหรับยุคนี้มากเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนแอปพลิเคชันตัวนี้มี AI ค่ะ คุณแม่อยากรู้ข้อมูลนะคะ หรือ ด้านสุขภาพในการดูแลตนเอง
ค่ะ
หรือในการเลี้ยงลูกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าตัว AI ตัวนี้ค่ะ จะอยู่เคียงข้างคุณแม่ ให้คุณแม่รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น
อา
ถามตอบได้ ซึ่งเป็นข้อมูลนะคะ ที่ทางกรมอนามัย และก็บริษัทมหาหมอรวบรวมนะคะ ไว้เป็นข้อมูลทางการแพทย์ระดับโลกทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ข้อมูลดีๆค่ะ ในการดูแลลูกนะคะ ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึง 6 ขวบเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วมันมีจุดที่แบบอุ๊ยน่าสนใจมากในตัวแอปนี้ก็คือ
อืม ค่ะ
เหมือนกาล่าบอกกาล่าเคยมีลูกมา5คนใช่ไหมคะถ้า
โอ๊ยสายแล้วตอนนี้จะเข้าไม่ได้แล้วเขาจะ
<laughs> ต้องบอกถ้าเกิดว่าเหมือน
<laughs>
เรามีลูกคนแรกนะคะเว้นไปได้ปีหนึ่ง2ปีเนี่ยค่ะ
ลูกอาๆๆๆ ค่ะ
เราสามารถใส่ข้อมูลเป็นลูกคนที่2คนที่ 3คนที่4ได้เลย
อา โอ้โฮเลิศ
ฉะนั้นข้อมูลที่ส่งเนี่ยค่ะ จะเป็นไปตามช่วงอายุ
ค่ะ
ตั้งแต่การตั้งครรภ์แล้วก็จืนถึง
อ ม ลูก
คุณแม่
เอ่อ
คลอดแล้วก็ลูก6ขวบเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ดีมากเลย
จะเป็นฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็จะทำให้คุณแม่เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกให้เติบโตขึ้นค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็เล่น Social อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น่ก็เลยใช้
ใช ค่ะ
โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะ คบกับ AI AI วันนี้ฉันเครียดจัง AI ตอบให้ทุกอย่างเลยนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อันนี้บริษัทอะไรมหาหมอใช่ไหมคะ
อา
น่ารักจังอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องแอ๊มาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติกับรายการกระดาโกปีมาพูดคุยหนึ่งเรื่องความสำคัญของการฝากครรภ์เดี๋ยวเราพูดภาษามลายูนิดหนึ่งให้กับคุณผู้ชม Adik kakak weh hok nganung hok lekak perut dah tu adik kakak weh janganlah kita saat ni dok halak biar kata tak apa ha. Siapa masa dia gitu ni jangan. Kita kena ambil peduli sebab apabila kita pergi kirim perut jak pada awal-awal, kalau ada penyakit tu atau ada gapo yang jadi beresiko kepada ibu kat tu ni, kita boleh jaga dengan cepat. Nah, tu pergi kepada hospital ke ataupun nak pergi di รพ.สต. อนามัย pun boleh, nak pergi di hospital อำเภอ pun boleh, boleh belaka-laka duduk di atas kita dah. วันนี้ขอขอบคุณนะคะน้องแอร์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
โอกาสหน้ามาอีกนะ
ค่ะ <chuckles>
ว่างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้